นิสัยของคนเกิดในราศีตุล 23 กันยายน ถึง 22 ตุลาคม รักความยุติธรรมและความสมดุล คนราศีตุลมักมองหาความยุติธรรมและความสมดุลในทุกสิ่ง เป็นคนที่ชอบความสงบ และพยายามหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง มีความสามารถในการเจรจาและหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่าย มีเสน่ห์และเป็นมิตร คนราศีตุลมักมีเสน่ห์และเป็นมิตรกับคนรอบข้าง มีความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและเป็นที่รักของผู้อื่น รักสวยรักงาม มีความสนใจในเรื่องความสวยงามและศิลปะ มักจะให้ความสำคัญกับรูปลักษณ์ภายนอกและการแต่งตัว มีความรู้สึกไวต่อสิ่งที่สวยงามและการออกแบบ ตัดสินใจยาก คนราศีตุลมักมีนิสัย ลังเลใจเมื่อถึงเวลาต้องตัดสินใจเนื่องจากต้องการให้ทุกอย่างเป็นธรรม และพิจารณาความรู้สึกของทุกฝ่าย อาจทำให้เสียเวลามากในการตัดสินใจบางอย่าง รักสังคมและชอบการมีเพื่อน คนราศีตุลมักชอบเข้าสังคม และสนุกกับการพบปะผู้คนใหม่ๆ มีความสามารถในการสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่ดี หากถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ